ข้าได้ข่าวว่านางจิ้งจอกเก้าหางตอนนี้ กำลังจะหลอกใช้ปีศาจตัวอื่นเพื่อมาทำลายล้างของพวกเรา โดยใช้ดอกบัว เพื่อจะสร้างเป็นธนูและหาฝน มาทำลายล้างเราโดยเฉพาะเป็นอาวุธ
ถ้าอย่างนั้น พวกเราก็ต้องเตรียมตัวรับมือนาง นาง ไม่รู้หรอกว่ามีงูไป เห็นว่าพวกเรา รักภักดีกับนางแค่ไหน เราต้องเตรียมพร้อม พวกเราต้องเตรียมพร้อม ข้าจะไม่ยอมนางอีกต่อไป พร้อมกับปีศาจตัวอื่นจะต้องถูกทำ